สวัสดีครับ กลับมาพบกันแล้วนะฮะ กับ Green Ezqelusia ครับ ผมเองครับวู้ฮู้วันนี้นะฮะ นี่นี่นี่เห็นแล้วใช่ไหมว่าเราอยู่กับอะไร ประมาณนี่เลยนะครับผม G สามศูนย์สี่ ของทาง Logitech นะครับ เมาส์ตัวนี้เนี่ยเขามีคอนเซปต์ของเขาด้วยนะ เป็นเมาส์ที่หลายคนเนี่ยรู้จัก และเป็นเมาส์ที่หลายคนเขาเรียกว่ามีงบที่ไม่ได้สูงมาก และถ้าได้ตัวนี้ไปใช้นั้นจะตอบโจทย์กับทุกๆคนมากเลยครับผม และเจ้าเมาส์ตัวนี้นะครับเขามาพร้อมกับคอนเซปต์เมาส์ wireless G สามศูนย์สี่ wireless ตัวเล็กสเปคเทพนั่นแน่ ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าตัวนี้ ผมอิงจากข้อมูลจากน้องๆใน พับจี หลายคนที่เป็นนักแข่งเนี่ยก็เคยใช้เมาส์ตัวนี้ต้องบอกก่อนเลยครับว่าเดี๋ยวเราจะมา unbox กันว่าเจ้าเมาส์ตัวนี้หน้าตาเป็นยังไงบ้าง และมีอะไรดีบ้างครับ เดี๋ยวผมจะมาบอก detail กัน let's go ครับผม หน้าตากล่องก็จะประมาณนี้เล็กกระทัดรัดนะครับผมอ่ะพอเราเปิดมานะครับผมนี่เลยครับผม เจ้าตัวเมาส์นะครับผมก็จะอยู่ตรงนี้เลยเมาส์ตัวนี้เนี่ย G สามศูนย์สี่ เนี่ยเขาเป็นเมาส์ไร้สายนะครับ อันนี้สิ่งแรกเลยก็จะให้มาเป็นซอง มีโลโก้ Logitech อยู่ตรงนี้นะครับผม ซึ่งโอเค ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่ตัวเมาส์นะครับ ในกล่องก็จะมีอ่ะดีตามเคยครับผมก็จะมีอ่ะคู่มือการใช้งานสำหรับใครที่ไม่รู้ แล้วก็ตัวนี้พิเศษตรงที่ว่าต้องใช้คำว่าตัวนี้เป็นเมาส์ที่ใส่ถ่านนะครับ ใช้ถ่านในการใช้งาน ซึ่งถ่านเขาเนี่ยสามารถอยู่ได้ถึง สองร้อยห้าสิบ ชั่วโมงนะครับผม ไปกันต่อ ข้างในกล่องนะครับ ตรงหลังกล่องนี้ detail ตรงนี้ก็คือตัวนี้นะครับ เขาจะให้มาเป็นกล่องข้างล่างนี้ ก็จะมีเจ้าตัวสายนะครับผม จะมีตัวสาย อ่ะ ก็คือคู่มือ สาย เมาส์สามอย่างนี้นะครับผม มาดูกันที่ตัวเมาส์ครับผม อ่า ถ้าผมนิยามเมาส์ตัวนี้นะครับผม คือต้องบอกว่ามันเป็นเมาส์ทรงพอดีมือเล็กกระทัดรัดนะครับผม ทรงเนี้ยต้องใช้คำว่าไม่ว่ารูปมือเราจะเป็นประมาณไหนเนี่ย เราจะสามารถใช้งานได้สะดวกมือ คนมือเล็ก คนมือใหญ่สามารถใช้ได้หมดนะครับ แล้วก็ต้องบอกก่อนว่าเมาส์ตัวนี้ผมเคยใช้งานมาแล้ว ตั้งแต่สมัยก่อนแล้วนะครับผม ซึ่งราคาเมาส์ตัวนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกเลยว่าใครที่งบไม่สูงมันเป็นเมาส์เริ่มต้นที่ดีมากๆ ถามว่าทำไมเมาส์ตัวนี้ราคาเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทครับ ซึ่งแน่นอนต้องบอกว่าทาง Logitech เนี่ยในบางครั้งเขาจะมีการจัดส่วนลดต่างๆ หรืออะไรก็ตามแต่ คุณอาจจะได้เมาส์ตัวนี้ในราคาแค่หลักร้อยปลายๆ ก็ต้องบอกว่าเป็นเมาส์ที่เริ่มต้นได้ดีมากๆ เมาส์ตัวนี้มีความพิเศษตรงที่ว่ามี เฮิร์ตซ์ หนึ่งพัน เฮิร์ตซ์นะครับ ดี พี ไอ สูงสุดถึง หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับ รวมถึงแบตเตอรี่ตัวเมาส์นะครับที่ใส่ถ่านอยู่ได้ถึง สองร้อยห้าสิบ ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าเซ็นเซอร์ตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์ Hero Gen ล่าสุดนะครับผม ก็ต้องบอกว่าเซ็นเซอร์เสถียรแล้วนะครับผม แบตเตอรี่ก็อยู่ได้นานนะครับ และรวมถึงตัวนี้มีน้ำหนัก เก้าสิบเก้า กรัมนะครับผม ตัวนี้จะมีความหนักมากกว่าพวกถ้าเราไปเทียบกับพวก Superlight หรืออะไรอย่างนี้ แต่ก็อย่างที่บอกครับผมว่ามันคือเมาส์เริ่มต้นที่ตอบโจทย์กับใครหลาย ๆ คนมาก ๆ ครับ ใครที่ไม่เคยได้ลองใช้แบรนด์ Logitech ก่อนเลยเนี่ย เราซื้อเมาส์ตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นมาลองก่อนได้ เพื่ออะไรครับ อย่างน้อยเราได้ทำความคุ้นเคยกับเซนเซอร์ของเขา ว่าตัวเซนเซอร์เมาส์เนี่ย feeling ของการเล่นเกมต่างๆของเรา เรารู้สึกยังไงบ้าง เรา happy ไหม เราชอบไหม ถ้าเราได้ลองสัมผัสและเราได้ลองใช้แล้ว เรารู้สึกว่าเราชอบ เราจะอัปเกรดเป็นรุ่นที่สูงกว่า นั่นก็เป็นสิ่งที่จะตอบโจทย์กับใครหลาย ๆ คนครับ เพราะตัวนี้ราคาเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผม และเจ้าเมาส์ G304 ตัวนี้เป็นระบบไร้สาย Light Speed นะครับผม ซึ่งตัวนี้มีทั้งสีขาวและสีดำครับ ใครสายเรียบหรู ดูเท่ดูดัน ก็ดำเลย ใครที่ชอบมีความสวยงามมีสีสันนิดนิดคลาสสิกคลาสสิกก็ไปทางสีขาว ซึ่งแน่นอนครับ อย่างสไตล์ผมก็สีขาว ใครชอบสีดำก็จับจองกันได้ครับ และอ่ะโอเค เข้าสู่ช่วงพิเศษของเราแล้ว เราจะไปดูเจ้าตัวถ่านกันครับคือเมาส์ตัวนี้ G304 นะครับ เพื่อนๆเพียงแค่เอานิ้วแตะตรงนี้นะครับ แล้วก็ดึงมาลงมาปุ๊บ มันจะมีเสียงแก๊บทีนึงนะครับ เป็นตัวล็อกของเขา แล้วเราก็ดึงออกมาปุ๊บ จะมีตัวการใส่ถ่านอยู่ตรงนี้ ไม่แน่ใจว่าเห็นกันไหม นะครับผม ก็คือเราสามารถเปลี่ยนตัวถ่านนะครับ และที่พิเศษกว่านั้นคือตัวเก็บ wireless เขาจะอยู่ด้านในนี้นะครับผม และเราก็สามารถหยิบขึ้นมาได้นะครับ หรือว่าเก็บใส่เข้าไปที่ตัวนี้ได้เลยนะครับ ที่ตัวเก็บ wireless ตรงนี้นะครับผม เพื่อนๆเพียงแค่ดึงออกมาง่ายๆ แค่นี้เลยครับผม เราก็จะเอาตัวนี้นะครับเข้าไปเสียบกับหลังคอมเพื่อให้มันใช้เป็นตัว wireless นะครับผม และแน่นอนครับว่าไม่ว่าจะเป็นตัวเซ็นเซอร์หรือตัว wireless ตัวนี้นะครับ ถึงราคาเขาเนี่ยจะราคาเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทนะครับ แต่ต้องบอกก่อนเลยว่าการตอบสนองเหมือนเมาส์ปกติทั่วไปเลยนะครับผม ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยครับ ไม่ใช่ว่าราคาถูกแล้วตัวเมาส์ wireless จะมีการ delay หรือจะตอบตอบสนองไม่ตรงกัน ไม่ใช่เลยครับผม ปกติใช้งานได้ปกติเหมือนเมาส์ที่มีสายทั่วไปเลยครับผม และปุ่มเปิดปิดนะครับผมเขาจะมีเขียนชื่อรุ่นเมาส์อยู่ข้างใต้เมาส์นะครับผม G สามศูนย์สี่ นะครับ แล้วก็นี่เราเปิดเมาส์นะครับ แล้วก็จะมีไฟขึ้นตรงนี้ เพื่อให้เราได้เห็นว่าเมาส์ตัวนี้ทำงานอยู่นะครับ แบตใกล้จะหมด มันก็จะมีการแจ้งเตือนอยู่ที่ตรงนี้แหละ และแน่นอนครับว่าเมาส์ Logitech G สามศูนย์สี่ ตัวนี้ เป็นเมาส์ที่ ตัวเล็กกระทัดรัด แต่คุณภาพนั้นไม่เล็กตามแน่นอนครับผม เป็นเมาส์ที่ตอบโจทย์กับใครหลายๆคนที่มีงบไม่ได้สูงมาก หรืออยากจะลองทดลองให้เรารู้จัก LogitechG กันก่อน ซึ่งถ้าใครนะครับได้ลองสัมผัสหรือได้ลองใช้ ผมเชื่อว่า first impression นะครับผมหลายๆคนจะชอบเหมือนกับผมแน่นอน แน่นอนครับว่าเมาส์ตัวนี้ผมเคยลองใช้แล้ว เพื่อนๆเคยลองใช้กันหรือยังครับ และแน่นอนครับข้อมูลวันนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคน เราก็คงจะต้องจากลาไปกับเจ้าตัวเมาส์ตัวนี้พร้อมกับคอนเซปต์ของเขา ผมเชื่อว่าหลายคนจับจองแน่นอนหลังจากดูคลิปนี้นะครับผม เพราะว่าเมาส์ตัวนี้ผมก็ใช้มาแล้ว และอีกหลายๆคนก็เคยได้ลองใช้แล้ว หรืออยากจะรู้จัก LogitechG มากขึ้นนะครับผม แต่ไม่เคยได้ลองมาก่อน เมาส์ตัวนี้น่าจะตอบโจทย์กับใครหลายๆคนนะครับผม ก็จากไปกับเมาส์ตัวนี้ครับ เมาส์ Wireless G สามศูนย์สี่ Wireless ตัวเล็ก สเปคเทพนะครับผม หวังว่าเพื่อนๆหลายๆคนดูคลิปนี้แล้วจะชอบเมาส์ตัวนี้กันครับผม อย่าลืมไปจับจองกันนะครับ และพบกันใหม่ สวัสดีครับ บ๊ายบาย วู้ฮู้